สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนนะครับ แผลยังบ่เซาอยู่ เมื่อคืนนี่ก็เป็นงานวันเกิดของผู้จัดการของพี่เสียงเพลวนะครับก็ได้ไปร่วมงานน้ำเพิ่นนะครับ ผมก็ มีโอกาสได้ไปร่วมงานน้ำเพิ่น ก็ ด้วยมีภารกิจหลายอย่างนะครับ ผมก็เลยต้องได้ขอตัวลากลับบ้านก่อนมาตัดหญ้า ทุ่งนาผม นาของผมเองนะครับ ตอนนี้ก็ให้พ่อ เพิ่นตัดนะครับ อยู่ไสล่ะ อยู่พูนนะครับ อยู่พูนแหละ เนื้อที่น่าจะ4 ไร่ครับ ตรงนี้ครับที่ ผมซื้อไว้นะครับ ก็ ที่แรกก็ว่าสิเฮ็ดแบบ เป็นบ้านโมเดลนะครับ เป็นบ้านน้อยๆนะครับ แต่ก็ว่าขึ้นไปขึ้นมากอะ ทั้งเอ่ยทั้งอ้ายเพิ่นอยู่กรุงเทพนะครับ เพิ่นอยากให้เฮ็ดหลังใหญ่ๆนะครับ ผมก็ เฮ็ดให้เพิ่นนะครับ อันนี้ก็สิเป็นสระนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นสระ อันนี้ก็เป็นฝั่งลาวนะครับ ที่เห็นภูเขาลาวเนี่ยครับ เป็นฝั่งลาวนะครับ ปากกระดิ่งนะครับ ภูเขา จะตก เขาเรียกว่าชนกันนะครับ ภูเขานี่สิเป็นภูเขาที่ขาดไปนะครับ เป็นเขาเรียกว่าภู งัวนะครับภูงัว ภูงูนะครับ แล้วก็สิเป็นปากกระดิ่งเป็นสะพานครับ เป็นสะพานของประเทศลาวที่ เพิ่นแล่นหากันได้นะครับ เป็นปากกระดิ่งเมืองปากกระดิ่งเมืองปากเซนะครับ ผมก็มาตัดหญ้าครับว่าสิมาแคมป์อยู่ มาแคมป์กินปลาครับนี่ครับ ลานกลางเต็นท์จะเป็นลานไปหมดเลยนะครับ ลานไปหมดเลยแล้วก็ นั่งซิดเบสนะครับ ตรงนี้ก็นั่งได้นะครับ ผม ยาวเลยเป็นอ้อมบ่อพูดแหละ นะครับ อันข้างหลังนะก็จะเป็นหน้าของผมเองนะครับ ผม นะครับ ก็ออกมาเล่นหน้าครับพี่น้องบบ คนมีเวียกมีงานเนาะ <laughs> ครับผมก็ต้องขอโทษ พี่เชียงเพลสำหรับที่ผม ไม่ได้ถ่ายด้วยนะครับ ก็ขอบคุณ ขอโทษ FC ทุกๆท่านนะครับผม โอ้ยรถล่วง เจ็บเลย หลายมือแล้วครับรถล่วงหลายมือแล้วนะครับลงผัดไปลงโย ปลาไหวนะครับ ไปลงปลาไหว มีดีกรีหน่อยนึงนะครับ ก็เลยขี่รถแสลกโค้งนิดนึงนะครับ ผม กะเนี่ยครับ ทงไฮทงหน้าย่ามมือแรงนะครับ ตะเวนกำลังสีตกครับพี่น้อง ครับตะเวนกำลังสีตก แต่ว่ากล้องผมมันไม่ค่อยดีนะครับ กล้องหน้าถามว่าผมเป็นอย่างคือถ่ายมักถ่ายแต่กล้องหน้า นะครับ กล้องหลังผมมันแตกครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ ว่ามันกลับกล้องบ่ได้แม่พี่น้องบ่รู้โทรศัพท์มันเป็นอีหยังนะครับ ช่วงนี้ นะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนาครับ อยู่ เยื้อง เยื้องกันจากตรงข้างหน้าที่เข้ามานะครับ นี่ก็จะเป็นทางเข้าไปนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับพี่น้อง ให้พ่อใหญ่เพิ่นตัดถาก่อน เมื่อวานนี่ก็มาตัดแหละครับ รอบนึงแล้วก็ มีภารกิจไปงานวันเกิดนะครับ ผู้จัดการนะครับ ผู้จัดการของพี่เสียงเพียวเมืองสกลนครนะครับ ผม เนี่ยครับ ก็สิเป็นทุ่งนาของผม เลยนะครับ ก็สิปลูกต้นกล้วย ต้นกล้วยว่าสิ ลองเอาไอ้ ปุ๋ยมาใส่เบิ่งพี่น้องว่าสิเฮ็ด ปีนี้ผมบ่ได้เฮ็ดนาครับพอดี เขาเรียกอะไรล่ะ อันคันแท่นาขาดครับน้ำมาเฮี้ยงครับน้ำจาก นะครับ น้ำจากนี่มันไหลลงไป ไหลลงไป เข้านาไปเบิดเลยคันแท่นาขาดเลยนะครับ ก็ ถ้ามีกล้องดีๆก็สิมาถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนะครับผมก็ สำหรับ EP นี้ ผมก็จำ EP บ่ได้แล้วน่าจะ EP ที่14 15แหละครับ12 13นี่แหละผมก็บ่ค่อยจำได้นะครับ ต้องไปเบิ่งอีกรอบ นะครับผม กะ ถ้าใครอยากจะมาร่วมแคมปิ้งนะครับกะ มาได้ครับผมแต่ว่าทางคือว่าแหละครับ เหมือน ผมพาพี่เชียงเพียวไปลำบากนะครับ ก็คือทางมันจะลำบากแน่ นะครับ ทางมันจะลำบากแน่สำหรับ มอไซค์นี่มาได้อยู่ครับ มอไซค์รถเก๋งนี่มาได้อยู่ แต่ มันเข้าในป่าลึกนะครับ ผมก็ มันอยู่ท้ายหมู่บ้านเลยครับ ตัวนี้ อันนี้มันอยู่ท้ายหมู่บ้านเลยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรครับจวดๆครับพี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บอลสายเซหรือใบบอลคนนี้ด้วยนะครับผมจวดๆครับผมสวัสดีครับ